สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังแม่คำแก้วและครอบครัวกินจุค่ะ กรุณากดไลค์กดแชร์ ช่องพังแม่คำแก้วด้วยนะคะ วันนี้มาดูความน่ารักของ ลูกชายคนเล็กนะคะ ที่โดนน้ำฝนนะคะ อู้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  เอานะคะ มีการ มีการอาละวาดนะคะ มีการ <laughs> ยาน ไอ้ วิ่งขึ้นบ้านเลยนะคะ หมอกนะคะ เจ้าหมอกนะคะ เกิดการรำควาไอรำคาญน้องโชคนะคะ ออกมาจะสู้กับสู้น้องโชคไม่ได้ขึ้นบ้านไปแล้วนู่น อ่า นะคะลูกชายคนเล็กนะคะ โดนฝนนะคะ จะดีใจประมาณนี้ จะเล่นนะเล่นหนักมากคอยดูนะคะ ตรงนี้จะเละหมดเลยนะคะ อ่ะ อืม อ่า ก่อนอื่นนะคะ แม่ก็ต้อง บอกกล่าวนิดนึงนะคะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูช่องยายอู๊ดนะคะ การที่ ผูกขาน้องสองข้างนะคะ ก็คือน้องจะเล่นประมาณนี้นะคะ แต่ละวัน ป้องกันนะคะ ความหลุดนะคะ เดี๋ยวหลุดขึ้นมาก็จะไปพังบ้านเรือนแล้วก็ทรัพย์สินนะคะ จะเสียหายแล้วก็ ทั้งสายไฟนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังเรากันไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวน้องเองและทรัพย์สินนะคะ เราไม่ได้ทรมานเราไม่ได้อะไรน้องนะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะน้องก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ ทั้งวันนะคะ เพราะว่าเด็กซนนะคะ เด็กไม่ได้เข้าโรงเรียนก็จะดื้อนะคะ อ่าจะเล่นนะคะเล่น อากาศเย็นนะคะโดนฝน ไหนล่ะ เจ้าหมอก
ไม่กล้าลงมาจากบ้านแล้ว
ไม่กล้าลงมาเลยวิ่งเข้าบ้านเลย
วิ่งขึ้นบ้านไม่กล้าลงแล้ว มีตุ๊กตาอยู่เต็มเยอะ
โอ้โหดูดูกำลังเป็นหนุ่มเลยนะเนี่ยคึกมากเลยนะคะน้องโชคของเรา
มีตุ๊กตาอยู่ได้ไงได้ไง
<laughs> ความสุขของ ของเขานะคะ ดูนะคะเขาจะเล่นนะก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่เห็นลูกช้างเล่นอย่างนี้นะคะอย่าเข้าใกล้นะคะ ถ้าไม่เห็นพี่ควานอยู่นะคะ
คือความลำกา
พี่ควานก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ถ้าเขาเล่นแบบนี้ เพราะว่าจะไปขัดความสุขของเขา ให้เขาเล่นไปให้เขาจนกว่าเขาจะพอใจอะค่ะ อ่ะ ดูเอ้า <laughs> นี่นะคะ ถ้าไม่มัดสองขานะคะ ถ้าขาเดียวบางทีอาจจะหลุดนะคะ หลุดมาในท่ากำลังเล่นแบบนี้นะคะ อันตรายมากคือ คุณเธอจะวิ่งไปเลยค่ะ ไปไกล และตากับยายสองคนก็ไม่มีแรงที่จะตามนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ ของน้องโชคชัยนะคะ อันนี้พี่ควานก็ไม่อยู่ควานตัวจริงนะคะ นั่นนั่น โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อืม เล่นมวนคักมวนแน่เนาะลูกไส้ลานี่เนาะ
แบบรวมคงที่ที่จะไม่ได้ครับ
เนี่ย
อาจจะไม่รู้จะแบบรู้ที่ตัวไป
ทะเลาะ เห็นไก่จะทะเลาะกับไก่ทางนู้นแล้ว เมื่อกี้ เมื่อกี้ทะเลาะกับกับหมา ลูกไส้ลาถึงน้ำฝนลูกไส้ลาถึงน้ำฝน มุนมดละมองในมือนี่
เดี๋ยวเราตัดตัด
อืม ดูดูเอาขาเข้าไปทำไมล่ะลูกโอ้ยเจ้าโชคนี่เนาะ
เดี๋ยว
อืมเอาไงลูก มีความสุขอากาศเย็นสบาย หูตั้งหางชี้เลยนะคะเนี่ยเจ้าโชคน้อยของเรา
ช้างป่า
<laughs> ขาอกลูกเลยค่ะ
ลูกช้างป่า
ไออยู่ที่นี่นะคะทำไมช้างของยายถึงตัวแดงๆนะคะ
ดินแดง
ดินแดงค่ะอยู่ที่นี่ดินจะแดงๆนะคะและน้ำก็ ไหลเฉพาะช่วงเช้านะคะ กับช่วงเย็นช่วงห้าโมงนะคะช่วงเช้าก็ประมาณเก้าโมงน้ำก็ไม่ไหลแล้วเพราะฉะนั้นบางทีบางวันยาย ไปตัดสับปะรดไปตัดหญ้าสายๆนะคะกลับมาก็ไม่มีน้ำจะล้างน้องนะคะได้แค่อาบเฉยๆไม่ได้ขัดนะคะก็ตัวก็จะแดงๆประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็กักตุนไว้ให้น้องแค่ได้กินนะคะส่วนอาบก็ อาบได้แต่ก็ไม่ได้ขัด อ่าเพราะว่า เราก็ต้องช่วยประหยัดกันนะคะเพราะว่าช้างหลายเชือก เพราะค่าไฟก็จะแพงนะคะ ก็เลย จะเก็บกักตุนน้ำ ไว้ให้แต่น้องช้างกิน เพราะว่าช้างยายก็ตั้งสามเชือกก็กินเยอะอาบเยอะ ในจริงจะช่วงเข้าหน้าแล้งด้วยนะคะน้ำก็ยิ่งจะไม่มี จะไม่พอใช้นะคะเดี๋ยวยายก็จะไปหาถังมาเพิ่มนะคะถังน้ำนะคะสีเขียวสีฟ้าฟ้านู่นนะคะอยู่หลังเจ้าโชคอ่ะ จะหามาเพิ่ม เก็บกักตุนน้ำไว้ให้น้องช้างนะคะ เวลายาย ไปเกี่ยวหญ้ากลับมาสายๆจะได้มีน้ำให้น้องใช้น้องอาบ บรรยากาศดีมากนะคะวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมเย็นๆน้องโชคมี มีความสุข เล่นพอยังลูกหืมโชคเอ้ย เล่นพอยังครับ ฟังนะคะฟังฟัง ฟัง ฟังแม่พูด ถ้ามีฟ้านะคะเขาจะดิ้นมากนะคะถ้ามีฟ้ามีฟ้าเสียงฟ้าร้อง ลมแรงๆแต่พอดีวันนี้น้องได้มาอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะจะได้คุยกับเขา เขาจะได้ไม่กลัวเพราะว่าเวลา
โล
น้องโชคชัยเนี่ยนะคะเขาจะพึ่งคนนะคะ
เออ
ขึ้นรถลงเรือก็ช่างขอถ้ามีคนเดินไปกับเขาเนี่ยเขาจะจะไม่วิ่งไม่ดิ้น
ฮะ โอ้มือเคยดี
เนาะ ตารับโทรศัพท์ใครก็ไม่รู้ อืมเนาะโชคเนาะ
ตามจะซื้อตามจะซื้อ ตามจะซื้อตามจะซื้อ อืม
วันนี้ยายก็ถ่ายความน่ารักของลูกชายหลาให้ดูนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้
อืมอืม อืม
บรรยากาศดีๆนะคะกรุณากดไลค์กดแชร์นะคะช่องฟังแม่คำแก้วให้ยายด้วยนะคะยอดซับยังไม่ไปถึงไหนเลย ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะ ตั้ง เอฟ ซี ผู้ใจดีทุกทุกคนค่ะยายก็ไม่มีอะไรมากมายมีแต่คำว่าขอบคุณ วันนี้ยายก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะรู้สึกว่าลมจะมาแรงนะคะเสียงฝนเม็ดใหญ่ๆมาแล้วนะคะ ยายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยว ยายจะลงคลิปน่ารักน่ารักของ ช้างน้อยกับแม่คำแก้วให้ชมวันหลังนะคะนี่นะคะน้องน้องจะเป็นอย่างนี้นะคะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาอีกรอบหนึ่ง น้องน้องจะจะตื่นเสียงฝนนะคะจะจะประมาณนี้ ตา ตาสีเหลือกเลยนะคะตาจะเหลือกนะคะเนี่ยน้องน้องกลัวฝนนะคะ เพราะเสียงฝนเม็ดใหญ่มาก โชคเอ้ยไม่ต้องกลัวลูก อ่ะแม่อยู่ตรงนี้นะไม่ต้องกลัวนะคะ ครับ เอ่อวันนี้ยายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ